ถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามช่อง L Society มานานแล้ว แอดว่าคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นคลิปที่แอดเล่าประวัติของ Guinness Beer กันไปแล้วใช่ไหมคะ แต่คลิปนั้นมันก็เป็นการเล่าประวัติจริงๆ ไม่ได้มีการพูดเรื่องของการผลิตเบียร์เลย และต้องบอกว่าหากเราจะไม่พูดถึงมันคงจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆ เพราะการผลิต Guinness รวมถึงวัตถุดิบต่างๆที่เขาใช้ มันมี story ให้เราได้เรียนรู้เยอะมากเลยค่ะ วัตถุดิบแต่ละอย่างของเขา มันก็ถือเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่มาพร้อมกับความเป็นเลิศของคุณภาพด้วย วันนี้ล่ะค่ะ L Society ในรายการ Al Maker จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของวัตถุดิบและแหล่งที่มา ที่เขาใช้ในการผลิต Guinness เบียร์ในตำนานที่ชาวไอริชภาคภูมิใจ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด ตั้งแต่อาร์เธอร์ Guinness เริ่มต้นการผลิตเบียร์ เขาตระหนักถึงความสำคัญที่ทำให้เบียร์ของเขาโดดเด่นเหนือผู้ผลิตรายอื่นๆในดับลินช่วงเวลานั้น วัตถุดิบชั้นเลิศจะทำให้เกิดเบียร์ที่มีคุณภาพ การเข้าใจใน Guinness จึงหมายถึงการเข้าใจสิ่งที่ถูกนำมาสร้างสรรค์ในเบียร์ทุกๆแก้ว Guinness เริ่มต้นจากวัตถุดิบธรรมชาติ สี่ ชนิดที่คัดสรรมาอย่างดีที่สุด คือข้าวบาเล่ น้ำ ฮอปส์ และยีสต์ แต่วัตถุดิบทั้ง สี่ ชนิดของ Guinness มันจะแตกต่างจากวัตถุดิบของโรงเบียร์อื่นๆได้อย่างไร เราไปดูกันค่ะ เริ่มแรกเราจะมาดูกันที่ข้าวบาเล่ วัตถุดิบหลักของ Guinness เริ่มต้นจากส่วนประกอบพื้นฐานที่สำคัญสำหรับกระบวนการหมัก ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่สร้างรสชาติสมดุลและเอกลักษณ์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด การเลือกข้าวบาเล่คุณภาพสูงเป็นสิ่งสำคัญ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้เชี่ยวชาญจึงคอยติดตามการเก็บเกี่ยวอย่างใกล้ชิด และคัดสรรเฉพาะข้าวบาเล่ที่ดีที่สุด ข้าวบาเล่ที่ Guinness ใช้ส่วนใหญ่จะปลูกในไอร์แลนด์ และได้รับการคัดเลือกจากฟาร์มที่มีคุณภาพสูงสุดค่ะ เหตุผลแรกคือเป็นการส่งเสริมผู้ผลิตในท้องถิ่นให้มีรายได้ และอีกเหตุผลคือการใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นก็ย่อมมีต้นทุนที่ต่ำกว่าการนำเข้าวัตถุดิบมาจากที่อื่นค่ะ ข้าวบาเล่ที่ใช้ในการผลิต Guinness จะมีด้วยกันสองแบบ คือข้าวบาเล่ malt และข้าวบาเล่คั่ว โดยตัวข้าวบาเล่คั่วเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญที่ทำให้ตัวเบียร์มีสีดำสนิทและรสชาติที่มีโน้ตของช็อกโกแลตและกาแฟค่ะ ต่อมาวัตถุดิบสำคัญที่ไม่แพ้ข้าวบาเล่เลยสำหรับการผลิตเบียร์ก็คือน้ำค่ะ เพราะแหล่งน้ำคุณภาพสูงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการผลิตเบียร์สเตาท์ที่มีคุณภาพเยี่ยม อาร์เธอร์ Guinness จึงเลือกตั้งโรงเบียร์ที่เซนต์เจมส์เกต เพราะที่นี่มีแหล่งน้ำที่ยอดเยี่ยม และในสัญญาเช่าเดิมของเขาก็ยังมีการระบุสิทธิพิเศษการใช้น้ำในดับลินอีกด้วยค่ะ ทุกวันนี้ Guinness ก็ยังคงใช้เฉพาะน้ำคุณภาพสูงที่ไหลมาจากเทือกเขาวิกโลอยู่นะคะ เพราะน้ำจากเทือกเขาวิกโลในไอร์แลนด์ได้รับการยกย่องว่าเป็นแหล่งน้ำที่มีคุณภาพดีสำหรับการผลิตเบียร์ น้ำจากเทือกเขาวิกโลมีปริมาณแร่ธาตุต่ำ ซึ่งหมายความว่ามันจะไม่มีกลิ่นหรือรสชาติแรงจากแร่ธาตุที่อาจมีผลต่อรสชาติของเบียร์ น้ำที่มีแร่ธาตุต่ำช่วยให้เบียร์มีรสชาติที่บริสุทธิ์และสมดุล โดยไม่มีรสขมจากแร่ธาตุที่มักพบในน้ำจากแหล่งน้ำอื่นๆ นอกจากนี้น้ำจากวิกโลถือว่าเป็นน้ำที่มีความ soft ซึ่งเหมาะสำหรับการผลิตเบียร์ที่สุด โดยเฉพาะเบียร์สไตล์ stout เช่น Guinness นี่แหละค่ะ น้ำที่นุ่มจะช่วยให้การสกัดรสชาติจากข้าวบาเล่และฮอปส์เป็นไปได้ดี และไม่ขัดขวางรสชาติของเบียร์ โดยเหตุผลที่น้ำที่นี่มีความบริสุทธิ์สูง ก็เนื่องจากมันไม่ได้ผ่านการปนเปื้อนจากมลพิษในพื้นที่อุตสาหกรรม หรือเมืองเลยนั่นเอง หยุดก่อน รู้หรือเปล่า วันนี้ Al Society มีช่องทางการขายสินค้าแล้วนะ ใครที่อยากช่วย support Al Society สามารถเข้าไปดูสินค้าที่แอดปักตะกร้าไว้ได้นะคะ มีสินค้าให้เลือกหลายอย่าง หลายประเภทเลย อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ สำหรับ Guinness แล้ว Hops ถือเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ เพราะ Guinness จะมีปริมาณฮอปที่สูงกว่ามากเมื่อเทียบกับเบียร์ทั่วไป โดยปริมาณฮอปส์ที่สูงนี้จะช่วยให้ Guinness มีรสขมและกลิ่นหอมที่โดดเด่นและมีเอกลักษณ์ค่ะ ฮอปส์ที่ใช้ในการผลิต Guinness มาจากหลายแหล่งที่มีชื่อเสียงในการผลิตฮอปส์คุณภาพสูงจากทั่วโลก เช่น หนึ่ง เยอรมนี เยอรมนีเป็นหนึ่งในประเทศที่มีชื่อเสียงในการผลิตฮอปส์คุณภาพสูง ฮอปส์จากเยอรมนีมักจะมีคุณสมบัติให้รสขมและกลิ่นหอมที่ดี ซึ่งเหมาะสำหรับเบียร์ที่ต้องการรสชาติที่สมดุลและเข้มข้น สอง สาธารณรัฐเช็ก ฮอปส์จากเช็กเป็นที่รู้จักกันดีในด้านความหวานและกลิ่นหอมที่ละเอียดอ่อน ซึ่งช่วยเพิ่มความลึกซึ้งให้กับรสชาติของเบียร์ สาม อังกฤษ ฮอปส์จากอังกฤษให้รสขมที่โดดเด่น และมักจะมีคุณสมบัติที่ช่วยสร้างรสชาติที่สมดุลในเบียร์สไตล์ stout หรือพอร์เตอร์ สี่ สหรัฐอเมริกา ฮอปจากสหรัฐอเมริกามีความหลากหลาย และมักจะมีลักษณะของความหอม และรสขมที่สามารถปรับให้เข้ากับเบียร์หลากหลายประเภท รวมถึง Guinness ห้า นิวซีแลนด์ นิวซีแลนด์เป็นแหล่งผลิตฮอปส์ที่มีคุณภาพสูง และเป็นที่นิยมในเบียร์พิเศษบางชนิด โดยเฉพาะเบียร์ที่ต้องการใช้ฮอปส์ที่มีกลิ่นเฉพาะตัว Guinness ใช้ฮอปจากแหล่งเหล่านี้เพื่อให้ได้รสชาติที่สมดุล และได้เอกลักษณ์เฉพาะของเบียร์ โดยฮอปส์ช่วยเพิ่มรสขมที่ไม่เพียงแค่ตัดความหวานจากข้าวบาเล่ แต่ยังช่วยสร้างกลิ่นหอมและความสดใหม่ในเบียร์ ทำให้ Guinness สามารถคงรสชาติที่ดีแม้จะถูกส่งไปทั่วโลกค่ะ ต่อมา ยีสต์ คุณผู้ชมอาจจะคิดว่ายีสต์ที่ใช้ในการผลิตเบียร์ Guinness เนี่ย มันก็คงเป็นยีสต์สายพันธุ์ที่หาซื้อได้ทั่วไปใช่ไหมคะ บอกเลยค่ะว่าทุกคนคิดผิดหมด และทุกคนก็คงจะคาดไม่ถึงเหมือนกัน ยีสต์ที่ Guinness ใช้ มันถูกสืบทอดมาจากยีสต์สายพันธุ์ที่อาร์เธอร์ Guinness ใช้ในการผลิตเบียร์ตั้งแต่แรกเริ่ม ซึ่งยีสต์สายพันธุ์นี้ก็เป็นยีสต์ที่อาร์เธอร์ Guinness คัดเลือกและพัฒนาขึ้นเองตั้งแต่เริ่มต้นกิจการเบียร์ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า นู่นเลยค่ะ ยีสต์ชนิดนี้จะถูกเก็บรักษาและนำมาใช้ต่อเนื่องจากรุ่นสู่รุ่น ยีสต์นี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในการให้รสชาติและคุณลักษณะเฉพาะของ Guinness ทำให้เบียร์มีรสชาติที่ไม่เหมือนใคร และยังคงความเป็นเอกลักษณ์จนถึงทุกวันนี้ การที่ Guinness ใช้ยีสต์ที่สืบทอดมาจากต้นกำเนิด ทำให้เบียร์ของพวกเขามีความเป็นมาที่มีคุณค่า และเป็นส่วนสำคัญของประวัติศาสตร์การผลิตเบียร์ที่ยาวนานค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่หลายๆคนไม่ทราบมาก่อน ก็คือ Guinness เขาใช้ไนโตรเจนในกระบวนการผลิตเบียร์ด้วยนะคะ ซึ่งมันเป็นหนึ่งในลักษณะเฉพาะที่ทำให้ Guinness แตกต่างจากเบียร์อื่นๆ ที่ใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในการทำให้เกิดฟองและความซ่าค่ะ ไนโตรเจนถูกใช้ในกระบวนการผลิตเบียร์ไนโตร เพื่อให้เบียร์มีฟองที่ละเอียดและนุ่มนวลกว่าเบียร์ทั่วไปที่ใช้คาร์บอนไดออกไซด์ ไนโตรเจนช่วยให้เบียร์ Guinness มีความคงตัวของฟองที่ยาวนานและไม่แตกง่าย เมื่อเทียบกับฟองจากคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีขนาดใหญ่และจะแตกง่ายกว่า อีกทั้งไนโตรเจนช่วยให้รสชาติของเบียร์สมดุลและนุ่มนวลยิ่งขึ้น ทำให้เบียร์ Guinness มีเนื้อสัมผัสที่เรียบและไม่ค่อยมีความขมนั่นเอง Guinness ใช้ไนโตรเจนในกระบวนการบรรจุเบียร์กระป๋องหรือขวด โดยใช้ระบบที่เรียกว่า Widget ซึ่งเป็นลูกบอลพลาสติกขนาดเล็กที่มีไนโตรเจนภายใน และเมื่อเปิดกระป๋องหรือบิดขวดออก ไนโตรเจนจะถูกปล่อยออกมา โดยการใช้ไนโตรเจนนี้ถือเป็นหนึ่งในลักษณะสำคัญที่ทำให้เบียร์ Guinness มีความพิเศษ และเป็นที่นิยมในหมู่นักดื่มเบียร์ทั่วโลกเลยนะคะ และนี่คือความลับของ Guinness Beer ที่ไม่ค่อยมีใครรู้ แอดก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิปที่แอดเอามาฝากในวันนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากฟังประวัติความเป็นมาของ Guinness ก็ตามไปดูกันได้ที่ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เลยค่ะ ก่อนจะจากลากันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะ วันนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ